กินแล้วกินเลย มาสอนมันมาขาย
อุ้ย ยุง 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 ตีแม่ยุงนะ ยุง มาให้นั่งถามหน่อย มาให้อันสหายจำลองสัมภาษณ์เสียโดดี
มาลองถาม ก็ได้ยิน
ถามโลด ถามเลย โอ้ย ลุงกินอะไรคะ ลุงกินอะไรอะ
หมอ หมอ
หมอ หมอ
คอมบูชา
โอ้ บ่ เจ้าคือได้วะ ข้อยคือบ่ได้วะ
โอ้ย มีบ่กี่ขวด
บ่
มีแต่ไอ้
อาจารย์ถามเลย
มาดีคอมบูชาตัวนี้เหรอ
มาดี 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 เอฟซีเขาอยากรู้และเขาก็อยากทราบ พระเจ้าค่ะ
ว่า
คุณลุง ว่าคุณลุงน่ะจะย้ายบ้านหนีจากป้าลองไปละบอ เขาก็เลยอยากให้ยายจำลองนี่มาสัมภาษณ์คุณลุงว่าจริงหรือไม่จริงคะ
ได้ยินจากปากลุงพลเนาะ
อยากได้ยินจากปาก ฮะ
อันนี้บ้านเลขที่อะไร
บ้านเลขที่ 79 บ่
อันนี้เจ้าของบ้านเนี่ย
ฮะ
ซื้อเธอเลยอันนี้
79 แม่นบ่ป้าแม่พี
ชัยพลวิภา
อันนี้เจ้าของบ้านเนี่ย
เจ้าของบ้าน โอ้ ก็แสดงว่าบ้านนู้นก็เป็นบ้านเจ้าละสิ
อันนั้นไปทำที่พักไว้ ครับ สวัสดีครับ ข้างในก็ได้ เข้ามา
อ๋อ ไปทำที่พักเวลาไปลกหญ้านาบ่ลุง นั่น
อ้าว
นั่น
ก็เวลายายลองไปลกหญ้านาได้มีที่พัก
เพราะที่นี่
แม่น
ที่บ้านกกอกมันไม่มีที่นา
เอาพูดไปเลยคุณลุงพูดให้เอฟซีฟัง
มีแค่สวนยางที่พ่อตาแบ่งให้นะ ที่นามันไม่มีทำ ต้องไปทำที่บ้าน
จ้า
ไปทำที่นู่น มันจะมีบ้านของปู่กับย่า แอดแหม่มก็อยู่ น้องแหม่มอยู่
จ้า
เพราะน้องแหม่มก็ทำให้พ่อแม่อยู่ อันนี้ที่ที่ถม
เดี๋ยวค่อยนวดได้ไหม สัมภาษณ์ลุงก่อน
ที่ที่ค่อยถมก็คือ มันเป็นที่ของพ่อที่แบ่งให้ลูกคนละ 1 ไร่ เอาไว้ทำที่อยู่อาศัย
เออ ค่ะ
คนอื่นเขาทำหมดแล้ว
เหลือแต่เจ้าเนาะ
พี่เสือก็ทำแล้ว พี่เบี้ยว คนโต พี่เสือ ป้าออน น้องแหม่ม แล้วก็เสือหลอน พี่ชายผมน่ะ ทุกคนเขาได้หมดแล้วที่อ่ะ เขาจับจองหมดแล้วคนละไร่นะ มีค่อยคนเดียวเลยเพิ่งไปเอาเนี่ย
โอ้ ตี บ่ จะบ่ฮู้จักว่าพ่อแบ่งที่ให้ตี
รู้แต่ให้คนอื่นเขาเลือกเอาก่อน ค่อยไม่ได้สนใจ
เจ้านี่ เจ้านี่เหมือนพ่อเฒ่าถาเนาะ พ่อเฒ่าถาก็ให้คนอื่นเขาเลือกเอาก่อน บัดเพิ่นก็ได้หกอยู่ปลายเปิ้นพุ่น
ค่อยแล้วได้ยินเขาว่าแล้ว
ที่ไหนมันก็ที่เหมือนกันแหละเพราะถ้าเป็นมรดกพ่อให้
นี่ได้ยิน
ตรงไหนมันก็มีค่ามันแหละ
เจอหายลุงเอ้ยโอ้ยว่าลุงเราไปปะเดียวแล้วเนาะว่าซะ
แล้วใครจะอยู่ดูแล
ค่อยนี่แหละจะอยู่
ดูแลก็ไม่
เพอเพอๆค่อยจะมาปลุกเถียงอยู่นี่
เพราะ FC ยายลองเยอะ FC คุยกับ FC วันหนึ่งก็หมดเวลาแล้วไม่มีเวลามาดู
ค่อยก็มานั่งไลฟ์สดอยู่นี่แหละ
ค่อยยังให้ป้าแตนดูแทนนี่ FC ค่อยไปทำงานค่อย
อุ้ยลุงพูดผิดพูดใหม่ FC ยายจำลองก็หายบึดเลยได้ปุ๊บไปอยู่กับหมอลำคู่ขวัญผู้
ไปอยู่ทำไมทำคู่
เออหมอลำคู่ขวัญก็มาหาค่อยก็ไปพูดแล้วเพิ่นถูกกินใหม่ FC ค่อยนะถูกกินใหม่เพิ่นก็เลยไปอลาด เดี๋ยวค่อยจะเรียกกลับมาอยู่
เดี๋ยวมาเขา
อุ้ยยุงตัวเบลอเลยน่ะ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 
ไม่ถ้าคนที่ก็ธรรมดาแรกๆเขาก็ไปดูแหละ
ไปเบิ่งเนาะไปสัมผัสเบิ่งเนาะ FC ทั้งหลายได้ยินจากปากลุงพลนะเด้ออย่าถามคอยดูหลาย ถามแล้วคอยเครียด
ใช่ มันก็มีคนบอกว่า ช่องอื่นนะเขาจะดูด FC ลุงไปหมดแล้วนะลุงป้าจะไม่เหลือ FC
โอ้ย FC ป่วนลุงอย่าไปเชื่อ
แล้วนะ ไม่เขาพูดว่า FC จะไปอยู่กับช่องอื่นหมดแล้วนะลุงป้
เออว้าวคือกันนะเออแมน
ไม่ขึ้นไลฟ์ มันก็เราก็ไม่ได้ว่าอะไรเราก็บอก เราก็คิดแค่ว่า เออ เขาไปแล้วเขาก็กลับมา
แมน
ถ้าเขาอยากรู้
คือเขาไปเที่ยวเนาะเนาะลุง
เขาไปเที่ยวเดียวเดียวก็กลับมา
คนละได้ยินอันแอดเปียว่าแม่แม่
กวาดจะนี่เลยครับป้าฮะนี่ กวาดลงนี่เลยครับนี่
ป้าจำลอง
ครับ มันเป็นปุ๋ยเลยครับนะดอกมันนะ
เออ นี่แหละค่ะ FC ได้ยินจากปากลุงแล้วเด้อ
ยืนยันแล้วนะคะ ว่าลุงไม่ได้ไปไหนนะคะ อยู่ที่กกอกนะคะ FC
ก็ทำเป็นที่พักเวลาไปทำนา
เวลาไปทำไร่ทำนาฝนตกฝนลินลุงพลเขาไม่มีที่อยู่ เขาก็เลยไปสร้างบ้านพอ สร้างบ้านเป็นตะฮักบ่แม่นสร้างบ้าน23 30กับเสาดอก
โอ้ยเป็นกระดอก ทำบ้านเล็ก
เวลาค่อยไปเล่นบ้านลุงพลค่อยไม่มีที่นอนเด้สะก็ต้องไปสร้างไว้ก่อน
กวาดลงนี่ก็ได้ครับดอกมันอ่ะ
เพื่อให้พี่เขาได้ไปดำหน้าน้ำลุง
ไว้มันบ่แน่ได้เพิ่นว่า
มันจะได้คลุมหน้าดินไงมันจะไม่แห้ง
ฮอนมือมันพันว่าป้าแตนไปลองไปลกอันย่านาช่วยค่อยแน่เอาพัดสิไปฉันตัว ไปแล้วพัดบ่มีมองอยู่เด้สะ
หนึ่งก็ทำห้องน้ำ
เออ
ในอันดับแรกในถมเสร็จแล้วก็ต้องทำห้องน้ำก่อน
ทมเสร็จแล้วบ่ลุง
มันเบิดเงินล่ะ
เบิดเงินแล้ว
อืม
เออ
ผมได้
มันถมได้แค่นี้มัน
16
ดินนะผลมันแพง 280 เที่ยวนึง
โอ้ แพงอีหลีได้เฮ้ย แพง
ถ้าเบิ่งระยะผมได้ระยะทาง
แพง
และอีกอย่างดินก็เอาดินอยู่ดินข่อยนะ เพราะว่าข่อยอยากได้สระน้ำ
แม่น สระน้ำเอาเลี้ยงปลา
เขางามบ่ ขี้ดินเขา
ลูกรังล่ะ
แน่ มันก็แม่นนั่นแหละ
ดินลูกรังมันละแพงกว่า
แต่เฮาแพงๆ ให้ลูกรังน่ะ
ว่าไอ้ผมพอได้สร้างเฮือนนะ กะที่ก็ประมาณไร่หนึ่งนี่ละ พอว่า พอวัด
ที่ดิน แล้ว 1 ไร่ค่ะ
พอว่าเราว่าเราวัดแล้ว ที่ดิน 1 ไร่มั้งครับ
โอ้ย ไร่หนึ่งก็เอาแล้วกว้างอยู่
เออ กว้างอะ
ดอนค่อยอยู่ก็
คันเจ้าแล่นก็หอบหนึ่งพุ้นละ คันเจ้าแล่นอ้อมก็ได้
มันกว้างอยู่ได้ไร่หนึ่ง
เออ
เอาห้องป้าเลยไม่ได้ฮอดได้ไร่หนึ่ง
อันนั้นนะ ก็ได้ยินอันเขาเว้า ว่าแต่ละคนว่า โอ้
ไร่หนึ่งถ้าย่อเข้ามาก็
ไปสิเลย ไปปะเฮาละบ่ เราไม่ได้อยู่นำทบ้านเฮาโกโก้ละบ่ ว่าซั่น
โอ้ย
ก็แม่นบ่ มาถามความจริงก็จะปะลุงแล้วเนาะ แม่นบ่นั่นน่ะ
จริงก็ทำไว้ เพราะว่าถ้าเราไปทีบางทีไปหลายคน
มันไม่มีที่หลับที่นอน
ก็ต้องไปพัก
พวกเจ้าล่ะ
รีสอร์ทบ้างอะไรบ้าง
ไปก็
นะ
นู่นรีสอร์ท
ถ้าเขายังอยู่ ถ้ายูทูบเบอร์ยังอยู่กับเรานะ
ไปจากบ้านค่อยประมาณ
บางทีถ้าสร้างถ้าอะไรไปก็
เกือบ 20 กิโล
มันก็จะดีเพราะมันกว้าง
รีสอร์ทมันก็
มันจะได้มีที่พัก พอแห่ไปทีก็เป็น
ไว้เผื่ออยากทำ
เป็นแบบ
ที่พัก
ขโยงอะไรอย่างเงี้ย
เห็นไปบ้านคนอื่นก็เกรงใจเขาเนาะ
ใช่ บ้านย่าก็อยากให้ย่าพัก อยากให้ย่าพัก ไม่อยากให้เขามีใครกวน ก็ถ้าอย่างเราก็ไปพักกันได้
ยกแต่วันศุกร์พุ้นละ วันศุกร์ได้ที่เจ้าก็ไปยก
แต่ทำความสะอาดบ้าน
ค่อยไปอยู่ ค่อยไปลำ ค่อยไปฟ้อน
เอ็นเดอร์ไม่อยู่ เอ็นเดอร์ไม่อยู่
ไปกะภาษากะ
เข้าอัยการไง
ยืนยันนะคะ
ทำความสะอาดบ้านเพิ่งเสร็จ
นะคะ
ไปสาย ออกจากบ้าน
แล้ววันนี้ไม่มีโปรแกรมไปไหนบอกลุงป้า
ค่อยจะมี เพราะว่าเขาต้องมีไป
อัยการ 10 โมงนี่มันไป
ไปเปิดบัญชีบริษัท
ไป 8 โมงเช้า มาอัยการ 9 โมง
กระเป๋าคาดเอว
10 โมงครึ่ง ค่ะ เกือบ 11 โมงอ่ะ
ทำป้าย ค่อยจะเดินเรื่อง ลุงจะอยู่บ้าน
เข้าไปนั่งอยู่ในห้อง
เป็นเรื่องเอกบริษัทนี่นะบ่
ใช่แล้ว
บริษัทเพิ่นเปิดใหม่นี่ล่ะ
มีสินค้าแบรนด์ลุงพลแบบใหม่
คล้ายๆ ของคลังเขานี่แหละ
อีกไม่นาน
คลัง
เดี๋ยวค่อยจะขอจบคลิปแค่นี้นะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งให้ยายด้วยนะคะ อย่าลืมติดตามด้วยนะคะ